รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้ดิฉันก็ได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดพุทธบูชา ป่าโคกปราสาทตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่บำบัดและปฏิบัติธรรมค่ะ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบร่มรื่น เหมาะที่จะเจริญภาวนา เดี๋ยวดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับท่าน พระครูปลัดด็อกเตอร์วิชาญธรรมโชโตเจ้าอาวาสวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทผู้ที่จะให้รายละเอียดกับท่านผู้ชม
ศูนย์ปฏิบัติธรรมในป่าร่มไม้พาใจเย็นกลางทางทุกก้าวย่างสู่แสงสว่างกลางความว่างพบธรรมแท้จริง
เราไปกันเลยค่ะ
พบธรรมแท้จริง
กราบนมัสการท่านพระครูเจ้าค่ะท่านพระครูเจ้าคะทราบว่าวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทจะมีกิจกรรมปฏิบัติธรรมใช่ไหมเจ้าคะ
จ้ะเจริญพรจ้ะท่านคุณโยม ทางวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทตอนนี้โยมก็ กำลังเตรียมงานโยมเตรียมงานแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการปฏิบัติธรรมปริวาสกรรม ปกติทุกปีก็จะมีการปฏิบัติธรรมก็คือวันที่ 20-30 พฤษภาคมของทุกๆปี ปีนี้เป็นปีที่ 20 แล้วโยมในการจัดปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้พระภิกษุสงฆ์กำลังเตรียมที่จะเดินจงกรมในช่วงภาคเย็น นะแล้วก็ช่วงเช้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่ 20-30 พฤษภานั้นญาติโยมป่าสปายะสถานที่ต่างๆ ธรรมวินัยคือหัวใจพระศาสนาการประพฤติการปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์ ถือว่าเป็นการได้นำมาซึ่งการอบรมจิตใจเป็นเครื่องอยู่ของพระภิกษุสงฆ์ นั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมมีเวลาว่างมาทำวัดสวดมนต์ร่วมกันที่วัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทหรือท่านใดที่จะมา ถวายภัตตาหารน้ำปานะ ในงานปฏิบัติธรรม 20-30 พฤษภาคมนิยมตักบาตร 8 นาฬิกาเป็นต้นไป นะดูรายละเอียด ทาง Google ได้โยมนะพิมพ์ดูสถานที่วัด พิมพ์ว่าวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทตำบลหนองปล่องอำเภอก็จะเห็นภาพ ของวัดนะที่ญาติโยมได้เห็นในขณะนี้นะก็ฝากงานบุญปริวาสกรรมประจำปี 20-30 พฤษภาคมโยม
พระอาจารย์ดร.วิชา ธรรมมาโชโตผู้พร่ำธรรมะแผ่วเสียงเทศ
อีกประการหนึ่งอาตมาภาพก็ขอประชาสัมพันธ์ เรื่องของการได้ตั้งศูนย์ ชมรมแสงธรรมนำทางโยม ซึ่งในขณะนี้กำลังเริ่มก่อสร้าง ศูนย์ปฏิบัติการเป็นศูนย์กลาง อยากจะขอเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมกัน ช่วยกันก่อสร้าง หรือท่านใดจะมีของบริจาค ชมรมแสงธรรมนำทาง ขึ้นเพื่อจะได้นำมาซึ่งการช่วยเหลือแบ่งเศร้าบรรเทาทุกข์ ภัยน้ำท่วมที่ผ่านมาทางชมรมแสงธรรมนำทางนะพร้อมกำนันผู้ใหญ่ นะก็พากันได้นำข้าวสุกข้าวสาร นะขึ้นไปช่วยเหลือเพราะนั้นตรงนี้จะเป็นศูนย์ ปฏิบัติการโยมอาตมาภาพกำลังจะก่อสร้าง สถานที่ปฏิบัติการส่วนกลางเพื่อจะได้ประสาน ไปยังหน่วยงานต่างๆเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นช่วยแบ่งเศร้าบรรเทาทุกข์โยมก็ขอเจริญพรญาติโยม เชิญชวนญาติโยมได้ร่วมบุญนะบริจาคโลงศพ นะที่จะได้ช่วยเหลือ ผู้คนศพยากไร้ ที่สำคัญทาง ชมรมแสงธรรมนำทางนั้น ขาดเรื่องของยานพาหนะโดยเฉพาะรถรีเฟอร์ไว้รับศพช่วยเหลือ นะในบริเวณ ในอำเภอหรือข้างเคียงนะข้างๆเนี่ยโยมนะมีคนลำบากมากจึงขอเชิญชวนญาติโยม นะได้ช่วยสร้างศูนย์ประสานงาน ชมรมแสงธรรมนำทางเพื่อจะได้จัดซื้อ รถรีเฟอร์แล้วก็ โลงศพโยมท่านใดจะร่วมบริจาค หน่วยงานราชการในอำเภอชำนิอำเภอนางรองหรือใกล้เคียง ทุกแห่งนะเราจะได้เป็นศูนย์ประสานงานเพื่อช่วย คนอื่น นะที่ลำบากแบ่งเศร้าบรรเทาทุกข์สืบต่อไปก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านใดอยากจะเห็นกิจกรรมทางวัดโยมก็ ทุกวันนี้ก็สะดวกสบายโยมสามารถไปที่ Google โยมพิมพ์คำว่าวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทตำบลหนองปล่อง หน้าภาพของวัดกิจกรรมของวัดก็จะขึ้นให้โยมได้เห็นก็ฝากวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทด้วยโยมนะได้ร่วมกันสร้างถวายพุทธบูชาด้วยกันจ้ะเจริญพร
ค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็คือรายละเอียดต่างๆกิจกรรมที่วัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทได้จัดขึ้นนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองนะคะก็ขอเชิญ มาตามที่อยู่ตามเลขที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ